สวัสดีทุกท่านครับจากร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร มีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านเว็บไซต์หรือ ไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ วันนี้พามาชมในส่วนของฮอร์โมนปรับสภาพบ้านนกแอ่นสำหรับบ้านนกเปิดใหม่หรือว่าบ้านนกที่นานแล้วนะครับนกยังไม่เข้านอนไม่ทำรังเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยในการปรับสภาพได้ นะครับตัวนี้เป็น Swiftlet Farm Vinegar นะครับ Swiftlet Farm Vinegar ขนาดบรรจุ ห้า ลิตรนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือใช้ในการปรับสภาพบ้านนกโดยเฉพาะบ้านนกเปิดใหม่ที่มีกลิ่นปูนแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อยู่ในบ้านซึ่งหากใช้เวลาให้มันสลายไปเองตามธรรมชาติเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน นะครับก่อนที่นกจะเข้ามาทำรังมาสำรวจเพราะฉะนั้น ตัวนี้จะช่วยในการดับกลิ่นปูนนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์และจะช่วยสร้างบรรยากาศให้นกเข้ามา สำรวจนอนทำรังได้เร็วขึ้นนะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ แกลลอนหนึ่งมีขนาดห้าลิตรนะครับ อัตราส่วนการผสมก็คือ ฮอร์โมนหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตร นะครับฮอร์โมนหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตร หลังจากนั้นก็ใช้การฉีดพ่นพื้นผนัง นะครับ ให้ทั่วบ้านให้ทั่วตึกนกเลยนะครับฉีดพื้นผนังนะครับเน้นที่พื้นกับผนังนะครับ ฉีดให้ทั่วบ้านเลยนะครับ ความถี่ของการฉีดถ้าเป็นในช่วงของบ้านนกเปิดใหม่จริงๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับเราก็ฉีดซ้ำนะครับ นี่นะครับ ขนาดห้าลิตรนะครับสัดส่วนการผสมหนึ่ง ลิตรต่อน้ำสิบลิตร นะครับ จะช่วยในการดับกลิ่นปูนนะครับลอกกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในบ้าน นะครับคุ้มค่ามากนะครับตัวนี้แกลลอนใหญ่เลยนะครับขนาดห้าลิตรเลย นะครับท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนกนะครับสำหรับฮอร์โมนปรับสภาพตัวนี้ ตามนี้ได้เลยนะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศขอบคุณครับสวัสดีครับ